ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ จะพามาชมวิธีการแก้ไขปัญหา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถคันนี้มีปัญหาอยู่ว่า รถรถสตาร์ทติดยากครับ พอติดแล้วไม่สามารถ เร่งได้ครับพอเราเร่งรถมันจะดับนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถคันนี้ เป็นอาการมีอยู่ว่าสตาร์ทติด ยาก แต่ถ้าติดแล้ว ไม่สามารถยกคันเร่งได้นะครับพอยกคันเร่งแล้วรถมันจะดับนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนชมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ครับ สังเกตไฟเครื่องจะโชว์ หลังจากนั้นก็สตาร์ท สตาร์ทยากมากครับ สตาร์ทติดแล้วปุ๊บ พอเรายกคันเร่งครับเพื่อน ยกคันเร่ง ยกคันเร่งแบบนี้รถจะดับครับ เดี๋ยวชมชมกันอีกรอบหนึ่งครับ สตาร์ทยากครับ เดินเบาก็ เอาอยู่ๆอยู่ๆก็ดับเองก็มีครับ ยังไม่ทันได้เร่งเลยครับ เนี่ยปัญหาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน เพื่อนๆท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วเจออาการแบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมวิธีการแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากครับ สังเกตว่าโดยปกติแล้วรถคันนี้มันจะมีฝาครอบอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเดิมๆนะครับ ให้เราทำการถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอดฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับเพื่อน ถอดพอถอดออกมาแล้ว ให้เรามุ่งมุ่งไปหาที่เจ้าตัว ที่ผมชี้นี่ครับเรียกว่าปลั๊กหัวเทียนนะครับ อาการแบบนี้ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเกิดจาก ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนปลั๊กตัวใหม่ นี่ปลั๊กตัวใหม่ที่ผมเตรียมไว้นะครับเพื่อน แทนเจ้าตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ เวลาวิธีการถอดก็ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะหลุดมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเพื่อน จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ เสียบตัวใหม่เข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง พอดีทำคนเดียวมันทำลำบากครับ เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อน ปัญหาแบบนี้เจอบ่อยมาก อันนี้คือปลั๊กตัวใหม่นะครับเพื่อน วิธีเอาเข้าก็ ให้หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนจนแน่นนะครับเพื่อน หมุนจนมันแน่นนะครับ จะรู้ได้ไงว่ามันแน่น พอหมุนเสร็จแล้วให้เราดึงดูครับ ดึง ดึง ถ้าถ้ามันไม่หลุดก็แสดงว่ามันแน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบกลับเข้าไปแทนแทนที่ตัวเก่าได้เลยครับ จัดเข้าไปมันแน่นครับ จากนั้นก็ ทำการ เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ดู สตาร์ททีเดียวติดครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องดูมันจะเป็นแบบไหนนะครับ รอบเครื่องมาครับ ไม่มีการดับนะครับเพื่อน นี่ ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สตาร์ทติดได้ แต่เบิ้ลแล้วระดับแล้วดับ ก็ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับเพื่อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อเป็นความชัวร์ ก่อนอื่นเลยก็เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ครับ สตาร์ทเลยครับ ทีเดียวติดครับ นี่ เจ้าตัวปัญหาก็คือเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนตัวเก่านี่แหละครับเพื่อนๆมันได้ เสื่อมสภาพ ตามกาลเวลา อาการแบบนี้จะหนักมากครับเพื่อนๆถ้าขับถ้าขับไป ในบริเวณที่มีน้ำหรือบริเวณที่ฝนตกนะครับ อาจจะทำให้รถของเพื่อนๆเครื่องดับกลางอากาศ ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าปลั๊กหัวเทียนมันมีปัญหานะครับเพื่อนๆ บางทีขับลุยฝนบางคันนี่ขับลุยฝนไม่ได้เลยนะครับ กลัวกลัวฝนนะครับบางคัน แล้วก็ เสริมอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณเยอะนะครับ จะแนะนำให้ เปลี่ยนหัวเทียนไปด้วยเลยเลยก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยก็ดี สำหรับท่านที่มีงบประมาณเยอะนะครับ แต่ถ้า เรางบประมาณน้อยก็ เปลี่ยนแค่ปลั๊กหัวเทียนก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหา ของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ